La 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 la, la la. Oh, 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 la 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 la, la la. If every day was just a dream, then who would I wanna be? Today I think I'll be the queen. Flying through a time machine. Oh, my, my. Discover what's deep inside. Oh, my, my. Loving everything I find. La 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 la, la la. Oh, oh, oh. La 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 la, la la. If I woke up in a sky of blue, wondered what I ought to do. Every second there's something so brand new. So happy I'm breaking through. Oh, my, my. Discover what's deep inside. Oh, my, my. So wonderful being me. La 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 la, la la. Oh, oh, oh. La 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 la, la la. Oh, my, my.
ท่านนายแพทย์วินัยวิริยกิจจานะครับท่าน อดีต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านประธานจัดงานเลี้ยง เกษียณแสดงมุทิตาจิตในวันนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกนะทั้ง 40 สถาบัน 5 แห่งนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาจากสถาบันพระบรมราชชนกนะครับทั้ง 40 แห่งนะทั่วประเทศที่มาที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ มีวันนี้ในการแสดงมุทิตาจิตของผู้ที่เกษียณอายุราชการถึงตั้ง 42 ท่านนะฮะ ผู้ที่เกษียณเนี่ยบางท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อพี่น้องประชาชนนะ ผมเชื่อได้ว่า ผู้ที่เกษียณเนี่ย คงยังมีไฟนะฮะมีไฟที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือ นะครับสถาบันของท่านเองหรือช่วยเหลือสังคมนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่มี ความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญการนะฮะในด้านสาขาของที่ท่านทำงานนะฮะผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าท่านต้องไปช่วยนะฮะช่วยทำงานให้กับ ส่วนราชการที่ท่านสังกัดหรือ พี่น้องประชาชนที่ ยังด้อยในส่วนของความรู้นะครับตรงนี้ก็คงจะต้องอาศัย เป็นคลังสมองให้กับ ส่วนราชการนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านเกษียณไปแล้วก็คงยังไม่เกษียณแค่เวลานะครับคง นะฮะในที่เกษียณไปนะครับก็คงจะมีกำลังที่จะต่อสู้ช่วยเหลือสังคมต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ผม ได้ชื่อว่าอยู่ในสายของการผลิตและพัฒนากำลังคนมาตั้งแต่เริ่มเข้ากระทรวงตั้งแต่กอง10กระทรวง มาจนถึง เป็นผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกคนแรก แล้วก็ได้เกษียณในตำแหน่งปลัดกระทรวง แต่ทั้งหมดนั้นถึงเกษียณมา 12 ปีก็ยังมีความรู้สึกผูกพัน กับกระทรวงสาธารณสุขอยู่ตลอด ตอนวัยเด็ก พ่อแม่เลี้ยงดูเรามา แล้วก็ให้เรียนหนังสือ พอจบ การศึกษา ก็รับราชการ ราชการเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เริ่มราชการ หลังจากเกษียณแล้วราชการก็ยังเลี้ยงเราอยู่ ยังไม่หยุด เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นวิชาชีพที่น่า ภาคภูมิใจ ถึงแม้เราไม่ต้องทำงานตามที่มีผู้บังคับบัญชาสั่งการ เราทำงานด้วยความ สำนึกในตัวของเราเองไม่ว่าจะเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์คนอื่น เรายังมีเงินเดือน ยังมีราชการเลี้ยงดูเราไปจนเสียชีวิต เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงภาคภูมิใจในความเป็นราชการ รู้สึกสำนึกในบุญคุณของราชการตลอดเพราะพ่อแม่เลี้ยงเราแค่ ช่วงเราเรียนหนังสือเท่านั้นหลังจากนั้นราชการเลี้ยงเราตลอด ฉะนั้น การเป็นข้าราชการเกษียณ เช้าขึ้นมาต้องมีความรู้สึกอยากจะตื่นก่อน ไม่ใช่นอนแล้วไม่รู้จะทำอะไร วันรุ่งขึ้นไม่รู้จะทำอะไรนอน คนนั้นอายุไม่ยืน ขอให้อยากจะตื่น แล้วก็มีความรู้สึกว่าวันนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไร ฉะนั้นขอมีความสำนึกอยู่ตลอดว่า เราต้องอยากจะตื่นก่อนนะ ตื่นแล้วเราจะทำอะไรที่เราชอบ ชีวิตหลังเกษียณต้องมีความสุข การรักษาสุขภาพนั้นเป็นหัวใจของการ เกษียณ รักษาสุขภาพกายของท่านออกกำลังอย่าเบื่อ ออกกำลังทุกวัน วันละชั่วโมง จะอ้างว่าไม่มีเวลาก็ได้ จะออกเช้าก็ได้ออกเย็นก็ได้ อย่าหยุด กินให้น้อยอย่ากินมาก กินให้น้อย ออกกำลังให้มาก ท่านจะต้อง มีความสุขขอให้มีความสุข พึงพอใจตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมทำประโยชน์ทำอะไรได้ทำเถอะ แล้วเราจะมีความภาคภูมิใจ ลูกเต้าก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวพ่อแม่ พ่อแม่เรามีคุณค่าต่อสังคม เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจในการทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนั้นเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่สำคัญ ท่านเก่งในการสอนก็สอนไปเรื่อยๆ เขาเชิญมาอย่าไปปฏิเสธ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังมีคุณค่านะ ผมยังอยากไปทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดยังไม่หยุด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรายังมีชีวิตเราดีนะเรามีคุณค่าต่อสังคม วันนี้เป็นวันที่แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในบรรดาท่านทั้งหลายที่ ได้เกษียณอายุ เราตั้งใจ มี อวยพร ให้ท่านทั้งหลาย จงมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ตลอดไปแล้วก็เป็นกำลังสำคัญสำหรับประเทศชาติในอนาคตอย่าท้อถอยนะครับขอให้จิตของท่านอยู่กับกาย รู้ตนเอง เป็นปัจจุบัน รู้ตัวว่าเราเป็นอะไร จิตต้องอยู่กับกาย อย่าคิดฟุ้งซ่าน แล้วรู้ตนว่าตอนนี้เราจะเกษียณอย่าไปเซ็นหนังสืออย่าไปล็อกงานที่ภูมิทางไม่ค่อยจะดี แต่ทำเป็นครั้งคราวได้ ขอให้ท่านประสบความสุข ความสำเร็จในชีวิตหลังเกษียณตลอดไปขอบพระคุณมากครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนก ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ ท่านสมควรหาพัฒนาชัยกุล ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่เกษียณไปก่อนพวกเราทุกท่านนะคะ ที่กรุณาให้เกียรติมาในวันนี้ และเรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย คณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะและในนามของ ผู้บริหาร ที่เกษียณอายุในวันนี้นะคะเรียนอยากจะคิดว่าทุกคนคงมีความเห็น เหมือนกับที่เรียนมีความคิดนะคะก็คือว่า เราขอขอบพระคุณเราทำงานมาได้ถึงวันนี้เราให้ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารทุกระดับ นะคะที่ได้ให้โอกาส พวกเราในการทำงานสำคัญสำคัญพร้อมทั้งได้ ชี้แนะให้คำแนะนำส่งเสริมสนับสนุนนะคะจนทำให้เราทำงานได้บรรลุวัตถุประสงค์ทำงานได้บรรลุความสำเร็จรวมทั้งเอื้ออำนวย ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะให้เรามีความเจริญก้าวหน้าเติบโต มาณวันนี้นะคะนี่ก็ใครขอ กราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกระดับนะคะ นอกจากนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน ผู้ร่วมงานนะคะทุกท่านทุกระดับตั้งแต่ผู้อำนวยการวิทยาลัยทุกท่านคณาจารย์เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนต่างๆนะคะที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลืองานพวกเรามาจนทำให้เราสามารถทำงานได้บรรลุวัตถุประสงค์สามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพนะคะนี่ก็ขอใคร่ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะคะ ท้ายสุดนี้ นี่ก็ขอขอบพระคุณ ทีมผู้บริหารจากส่วนกลางผู้บริหารจากเครือข่ายภาคกลางสองนะคะผู้อำนวยการทุกท่านแล้วก็ทีมงานคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาทุกท่านที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาทำให้พวกเรามีความประทับใจมีความปลื้มปิติแล้วก็จะเก็บวันนี้ไว้นานแสนนานนะคะไม่รู้ลืมแล้วก็พวกเราหากเรายังมีอะไรที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าเกื้อกูลหรือว่าให้คำปรึกษาเราน้อมรับเรายินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้เองท่านผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกได้มอบนโยบายนะคะให้พวกเราได้จัดตั้งชมรม ผู้เกษียณอายุราชการนะคะซึ่งเป็นคลังสมองของสถาบันพระบรมราชชนกให้พวกเราได้มาช่วยกันทำงานนำความรู้และประสบการณ์มาช่วยกันทำงาน พวกเราก็ขอน้อมรับนะคะที่จะรับนโยบายที่จะมาเป็นผู้ก่อตั้งชมรมผู้เกษียณอายุของสถาบันพระบรมราชชนกแล้วก็เราจะร่วมมือกันนำความรู้และประสบการณ์ที่พวกเรามีอยู่นะคะมาช่วยกันส่งเสริมพัฒนาการจัดการศึกษาของสถาบันพระบรมราชชนกของกระทรวงสาธารณสุข ให้มีการดำเนินงานที่มีคุณภาพแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ มีลุกก้าวหน้า ทัดเทียมกับสถาบันการศึกษาอื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะขณะนี้เป็นยุคของการปฏิรูประบบศึกษาซึ่งจะมี เปลี่ยนแปลงมากมายนะคะดังนั้นก็พวกเราก็คิดว่าเราคงต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกคนปัจจุบันนะคะท่านนายแพทย์อภิชาติรอดสม ที่ได้ให้เกียรติให้กำลังใจให้การสนับสนุนส่งเสริมในทุกๆเรื่องทำให้เรามีฐานและกำลังใจที่จะทำงานจนบรรลุความสำเร็จก็ได้ท้ายขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่เรา จำไปไม่รู้ลืมขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ลิลลี่สิริพรนะคะท่านได้ขอบคุณพวกเราในที่นี้หลายเรื่องทีเดียวนะคะพวกเราเองก็เช่นกันค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.สิริพรและก็ท่านผู้บริหารทั้งหมดนะคะทั้งหมด7ท่านที่เกษียณอายุราชการในโอกาสนี้ด้วยที่เป็นผู้บริหารที่ดีแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานตลอดเวลาค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์พิสมัยอนันต์จาวนิชนะคะท่านเป็นตัวแทนของ ผู้เกษียณที่เป็นอาจารย์ในสังกัดของสถาบันพระบรมราชชนกค่ะที่จะกล่าวความในใจในโอกาสเกษียณอายุราชการค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนก ท่านอดีตผู้บริหาร วิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการปัจจุบันท่านผู้อำนวยการที่กำลังเกษียณในปีนี้และทุกๆท่านที่คอยวันเกษียณในอนาคตค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนของคณาจารย์ในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก มีความจริงใจที่จะพูดกับท่านในค่ำคืนนี้ว่า ทุกคนทุกท่านในที่นี้ นอกจากสวยงาม ด้วยเครื่องแต่งกายในธีมของวันนี้แล้วที่เป็นชุดไทยท่านสรรหามาทุกท่านนะคะดิฉันยังเห็นใจค่ะ ใจของท่านที่งาม งามยิ่งกว่าร่างกายที่ท่านแต่งมาในวันนี้เพราะว่าทุกท่าน มีน้ำใจที่จะมามุทิตาจิตเป็นพยานกับเราว่าพวกเราทุกคนในนามของอาจารย์ได้รับใช้ แผ่นดินนี้ตลอดอายุการทำงานของพวกเรา หน้าที่คือการตอบแทนพระคุณแผ่นดิน อยู่ในเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราได้ทำทุกอย่างเหมาะสมควรด้วยการผลิตบัณฑิตนะคะให้ ทุกๆคนเนี่ยอาจารย์ทุกๆท่านเนี่ยได้สอนนักศึกษา ให้เป็นคนดีให้ไปเป็นต้นกล้าพยาบาลที่เจริญเติบโต ในแผ่นดินทุกๆที่นะคะเหมือนกับอัตลักษณ์ที่เราบอกนะคะเราจะคืนเขาสู่ถิ่นกำเนิดเขานี่นะคะเรายินดีเราภูมิใจในการที่เราได้เป็นครูของสถาบันค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะทุกๆท่าน ขอบคุณสถาบันตั้งแต่เป็นกองงานวิทยาลัยพยาบาล นะตั้งแต่เริ่มเป็นสถาบันพัฒนากำลังคนจวบจนปัจจุบันที่เป็นสถาบัน พระบรมราชชนก นะคะที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยจนปัจจุบันนะคะมีการเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง ในชีวิต เหมือนท่านประธานพูดอะค่ะ ราชการไม่ได้เลี้ยงเราแค่ ให้มีงานทำเท่านั้นราชการยังเลี้ยงเราต่อไป เพราะฉะนั้น เราตอบแทนพระคุณแผ่นดินได้ ตราบเท่าลมหายใจของเราเราสัญญาค่ะว่าเราจะทำหน้าที่ ที่จะ เท่าที่ความสามารถของเราจะทำได้ในนามของครูทุกคนของสถาบันพระบรมราชชนก เราขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้จัดงานทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นท่านประธานที่เหนื่อยหนักรู้ค่ะว่าทำหน้าที่นี้เหนื่อยของทั้งหมดดีจะทำงานในครั้งนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยแล้วถ้ามีอะไรที่ครู ทุกคนจะช่วยเหลือสถาบันได้นะคะยินดีค่ะยินดีที่จะช่วยเหลือกันต่อไป เพื่อ สถาบันพระบรมราชชนกของเราให้มีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ ขอกราบ ท่านผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนก ท่านผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามตัวแทนของกลุ่ม สายสนับสนุน รู้สึก ภาคภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้ามารับใช้และร่วมทำงาน ในสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน พวกเราทุกคน ได้รับความรักความเมตตาและมอบหมาย ในการทำงานโดยมาตลอด เวลาในการทำงาน เรารู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้รับใช้ จวบจนวันเกษียณอายุราชการ แม้ว่าพวกเราจะเกษียณอายุราชการแล้ว หากมีสิ่งใดที่สถาบันหรือหน่วยงาน ต้องการความร่วมมือหรือความช่วยเหลือ เราทุกคนยินดี จะ ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้องค์กรได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะพวกเราภูมิใจและกลมเกลียวกัน ในสถาบันพระบรมราชชนก